ราคาข้าวเปลือกตกต่ำผลผลิตก็ย่ำแย่แล้วจะแก้กันยังไง นาดินเสียท้ายน้ำปลายนานี่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่มีปัญหามานานหว่านข้าวขึ้นบางข้าวยืนต้นตายต้นไม่สมบูรณ์ออกรวงก็ไม่ดีรวงจูรวงคากระโปรงรวงขาวรวงแห้งต้นแห้งเมล็ดด่างเมล็ดลายเป็นไปสารพัดเสียหายครับแปลงนี้เป็นเกือบครึ่งนาเห็นจะได้ ในขณะที่แปลงข้างเคียงอุปสรรคก็เหมือนกันแต่กลับได้ผลผลิตที่ดีกว่าเพราะเป็นนาหน้าแคบและยาวเป็นกิโลขึ้นน้ำทางเดียวไม่มีร่องระบายน้ำรอบนาเพื่อล้างพิษดินดินจึงมีพิษกรดและเกลือสะสมตกค้างล้างไม่ออกโดยเฉพาะเกลือโซเดียมโซเดียมคลอไรด์โซเดียมคาร์บอเนตแสดงคราบให้เห็นชัดเจนตอนข้าวเล็กก็จะมีปัญหาสาหร่ายขี้แดดมาเป็นอุปสรรคแปลงนี้เป็นปัญหามากว่าสิบปีแล้ว ยังไม่ได้คุยกับเจ้าของนาเลยนะครับใครที่เป็นแบบนี้ลักษณะคล้ายๆแบบนี้ลองแก้ไขโดยวิธีลุงแหลมดูครับถ้าเวียนน้ำล้างพิษไม่ออกก็ใช้วิธีฟอกฟื้นดินช่วงทำเทือกต้นทุนไม่แพงหรอกไม่เกินร้อยบาทต่อไร่เพื่อให้ได้ข้าวเต็มนากลับมาดีเหมือนเดิมดีกว่าปล่อยให้เป็นแบบนี้ ต้นข้าวไม่เต็มนาผลผลิตจะมาได้ยังไง ราคายิ่งแย่เราต้องแก้ที่ผลผลิตเราครับ ไออาร์ไอ ดินพลิกชีวิตดินดีก็มีตังค์